สวัสดีครับวันนี้ครับจะมาคุยกันถึงเรื่องนะครับยกสูงหรือว่าโหลดเตี้ยเนี่ยต้องตั้งศูนย์ไหมนะครับ ก็แน่นอนครับถ้าเกิดเรานะครับเปลี่ยนแปลงความสูงรถนะครับไม่ว่าจะเป็นยกสูงขึ้นหรือเตี้ยลงเนี่ยมากกว่า20มิลขึ้นไปหรือจริงๆอ่ะถ้าเอาเนียนเลยตั้งแต่แค่10มิล15มิลเนี่ยก็ควรตั้งแล้วนะครับเพราะไม่อย่างนั้นนะครับจะมีผลเสียนะครับต่อเรื่องการกินยางนะครับผมแล้วก็การขับขี่การทรงตัวต่างๆถ้ามากไปกว่านั้นเนี่ยเพี้ยนเยอะๆเนี่ยอาจจะ ส่งผลถึงนะครับเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับใช้คำนี้นะครับเพราะว่าเวลาเรากระโดดขึ้นลงสะพานเนี่ยล้อมทำมุมเนี่ยเปลี่ยนองศานะครับก็อาจจะลงมาแล้วก็เสียการทรงตัวได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครนะครับเปลี่ยนแปลงความสูงรถนะครับก็อย่าลืมไปตั้งศูนย์นะครับผม มาถึงตรงนี้ครับถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากแต่งรถนะครับเน้นสินค้าคุณภาพนะครับบริการนะครับใส่ใจรายละเอียดเลยนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเราเข้ามาได้ครับ